ร่างกายของมนุษย์ประกอบไปด้วยน้ำกว่า70%ไตอวัยวะที่ทำหน้าที่หลักในการกรองของเสียที่อยู่ในกระแสะเลือดและขับออกนอกร่างกายทางปัสสาวะพร้อมช่วยปรับสมดุลของน้ำและเกลือแร่ภายในร่างกายให้คงที่ซึ่งจะทำให้เซลล์ต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพชีวิตสังคมยุคใหม่มักทานอาหารที่เต็มไปด้วยโซเดียมปริมาณสูงมีการพักผ่อนน้อยดื่มหนักเป็นสาเหตุที่ทำให้สุขภาพไตเสื่อมลง ผลิตภัณฑ์เสือมหารดีทายตัวช่วยดูแลสุขภาพไตมีส่วนประกอบที่สำคัญคือสารสกัดจากต้นแดนดิไลออนอุดมไปด้วยสารที่ชื่อว่าทาเล็กซซินมีคุณสมบัติในการชาวยล้างสารพิษช่วยระบบไตขจัดสารพิษออกจากร่างกายได้ดียิ่งขึ้นช่วยขับปัสสาวะช่วยกรองสารพิษออกจากเลือดสารสกัดจากชีแสแซนดาพืชสมุนไพ่รู้จักกันมาเป็นพันปีที่ใช้ในต้นตำรับยาสมุนไพจีนช่วยบำรุงไตโดยเฉพาะ สารสกัดจากเหตุดลินจือช่วยละลายใยแผลเป็นให้อ่อนตัวไม่ให้ไปรัดเส้นหลอดเลือดที่หล่อเลี้ยงไตทั้งนี้ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆอีกมากมายเพื่อร่างกายที่สมดุลและดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นอย่างยั่งยืนด้วยผลิตภัณฑ์เสือมหารดี่าย